สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพลายเลิศลักษณ์นะคะ มันนี้เลิศลักษณ์กับไปใส่บ่อยเลยค่ะเพอพายุเขาอยู่ตะน้ำกกลัก พ่อก็หาวิธีเฮลินค่ะนี่ พายุเขามดมือเลยค่ะนี่ ซ้อมเล่นฟุตบอลเลยค่ะนี่เลิศลักษณ์นี่ อิงใส่ต้นไม้แน่ ฝนกับปิวปิวพายุเขาด้วยค่ะนี่ เพิ่นได้มีแนวเด่นเพิ่นกะหาวกะเฮิงด้วยค่ะนี่เลิศลักษณ์นี่ <laughs> ไปเล่นมา อิงแตก <laughs> การยันแตกถอยออกมาขึ้นเลยค่ะนี่ยันบ่มีแนวเล่นว่าซั่น นักฟุตบอลทีมชาติถนัดถนัดขาหลังเด้อค่ะนี่ คุณ อิงแตกแตกแต่แท้แตกแต่แท้อิงดากใส่ละพุ่น หมู่เขาหันหน้าสู่เด้อเลิศลักษณ์หันดากสู่เด้อค่ะนี่ มื้อนี้พ่อเพิ่นก็ได้ พ่อเพิ่นก็ได้สมาชิกใหม่หนึ่งหนึ่งโตเด้อค่ะนี่ นอนอยู่ในรังเด้อค่ะนี่ สมาชิกใหม่ของพ่อเพิ่นเด้อค่ะนี่ จ๊ะเอ๋ ใช่ล่ะนอนอยู่ในรัง บ่งึดเด้อค่ะนี่สมาชิกใหม่ของเลิศลักษณ์ จักไปเก็บมาแต่ไสบุ เลิศลักษณ์ก็มีหมู่แล้วสิเซาย้านล่ะค่ะมีหมาน้อยมาเป็นหมู่แล้ว สงสัยสิเมื่อยรถล่ะคือเมารถนอน นำลังอยู่นั่นนั่นพ่อเพิ่นเอาใส่ลังไว้ บ่ทันได้ตั้งชื่อเด้อค่ะนี่โอ้ <laughs> สงสัยสิชื่อ อันเด็กหญิงวุฒิล่ะคือ หมาน้อยเพิ่นตอนนั้นชื่อเด็กหญิงวุฒิ เริ่มจะออกอาการแล้วพุ่นเด็กน้อยมักน้ำมักลูกฟุตบอล คือสิเมื่อยล่ะเนาะ บ่กล้าเด้อค่ะนั่นบ่กล้าเด้อค่ะนั่น พ่อก็ใจว่าแกล้งหลาเฮ็ดหยังเนาะเอาไปมัดไว้ตั้งเทิงพุ่นหางก็เกี่ยวไว้อยู่พุ่น หลาเสียวมา นอนเต็งก็นอนบ่ได้ ได้แต่ซ้อมเตะวันไงก็นักมวยเด้อค่ะนั่นพุ่น <laughs> กระสอบ ลูกฟุตบอลเลิศลักษณ์เป็นกระสอบซ้อมเป็นนักมวยเด้อค่ะนั่น ขาหน้าขาหลังเตะเด้อค่ะนั่น กระสอบนักมวยใหม่เด้อค่ะนี่รุ่นรุ่นใหม่ค่ะนี่ ของเลิศลักษณ์ นั่นน่ะ ผู้ใด <laughs> ผู้ใดอยู่ใกล้ไว้เด้อค่ะนี่ตกไกลเติบเด้อค่ะนี่ ขี่ใส่คือพี่เมียอีกต่างหากนะคะนี่ อิงไว้อิงไว้เออนั่น บ่กล้าหันหน้าสู่หันตะดากสู่เด้อค่ะนี่ จ้าสิย้านหยังลูกเอ้ยพุ่นน่ะ <laughs> ย้านลูกบอลหลายพอก็เลยมัดไว้จังซี่ให้เล่นกับลูกบอลอยู่จังซี่ล่ะค่ะนี่ ซ้อม ค่าซ้อมก็สอบ ไว้แต่ไปเตะตีมวย พุ่น แล้วลูกบอลได้ขี่หลังแล้วบัดหานี่ คันแขวเด้ยังไม่สิเตะได้เนาะว่าซั่น พ่อก็แกล้งหลาแบบนี้แหละหลาคันแขวแห้ง อิงใส่เสาเลยอิงใส่เสาเอิ้นนั่น แตกบัดนี้ล่ะบัดหานี่ พุ่นน่ะขาหลังขี่ซ้ายโอ้ขาขวาก็เป็นคือกันนะคะนี่ <laughs> พายุจักสิเข้าจักมือเด้อค่ะนี่ พุ่นนะ <laughs> ถึกใจพอเด้อพุ่นน่ะพ่อนี่ถึงสิรุ่นแห้งก็ลูกเด้อค่ะนี่ฉันแม่นว่าพ่อไปเก็บคือตะเกานี่เมื่อยคักๆเลยล่ะนี่ จะน้อยลูกบอลกับข้างขึ้นทั้งต้นไม้เด้อค่ะว่ามีปัญญาเอาไก่สู่กันคือเก่าเดี๋ยวนี้ มื้อเช้าเล่นจนว่าลูกฟุตบอลข้างต้นไม้บ่ บ่กล้าดึงลงมาค่ะนั่น กำลังกล้าเล่น พอว่าเฮ็ดแบบนี้ก่อนเลิศลักษณ์บ่กล้าเอามาใกล้โตต้องเฮ็ดแบบนี้ให้น้องเลิศลักษณ์ได้เล่นก่อนให้ชินก่อน พุ่น โอ้นะ เตะถึงต้นไม้ได้ลูก ลูกบอลมันหอยเนาะไปทอดทีบ อันนี้ก็เสียงฝนเสียงลมเด้อค่ะขอโทษขออภัยเด้อค่ะนี่ ลมแห้งค่ะนี่ มื้อนี้สงสัยสิเป็น คือสิหนักกว่ามื้อเช้าอยู่เด้อค่ะมื้อเช้าบ่ได้แห้งปานนี้ค่ะ เตะบ่ได้ก็ซีเรียสแน่เด้อค่ะนี่เครียดเด้อค่ะนี่ ต้นไม้ ต้นไม้เป็นที่ของข่อย หางก็ไว้ละพุ่น ถึกใจพ่อเพิ่นลูกกล้าเล่นลูกบอลเด้อค่ะนี่ ออกจากนักฟุตบอลแล้วสิเป็นนักมวยเด้อค่ะพี่อ้นเด้อบัดนี้สิเป็นนักมวยแล้วนี่เห็นบ่ซ้อมแล้วนี่ ซ้อมตีกระสอบแล้วนี่ อัดกระสอบแล้วนี่อ้อมตีกระสอบแล้วนี่กระสอบ ขี่สายเด้อค่ะ หัวมง <laughs> บ่กล้าเอาหัวมงเด้อค่ะนี่ย่าน ความสนุกสนานของเด็กน้อยค่ะนี่บ่ฮู้จักความเด้อค่ะนี่ เล่นตามใจชอบจักสิเป็นแบบใดมาแบบใดก็บ่ฮู้เด้อค่ะนี่ เพิ่น พอเพิ่นเห็นลูกเพิ่นมีความสุขเพิ่นก็หัวเติ้งหัวเตินค่ะนี่พ่อก็ได้ดีใจที่ลูกกล้าเล่นลูกฟุตบอล ถึกใจพ่อเห็นลูกเล่น คลายเครียด <laughs> สิสิอิงลูกบอลใส่เสาให้ได้ใส่กะว่าให้มันแตกแต่ว่าเสากระเด้งลูกบอลกระเด้งออกมาเด้อค่ะพุ่น พุ่น พ่อว่าเล่นแบบนี้แหละพ่อบ่ได้เก็บพ่อเมื่อยเก็บว่าซั่นเลยลักเตะไกลว่าซั่นแห้งไงเนาะ ตั้งพันกิโลกรัมเนาะกัน เล่นไปเล่นมาเมื่อยก็เซาเล่นเด้อค่ะ บ่กล้าเอาหน้าสู้ตะดากสู้ พุ่นน่ะ <laughs> ลูกบอลไหลลงมาเลย พ่อว่ากันก็ตีบอลเล่บอลเล่ท่านลงมาตีก่อนมันค่อย ถือบ่ลูก เออแต่ตัวไข่มันลงมาเขาจะค่อยเตะ บ่คันกล้าเอาหน้าสู้จักเทื่อเด้อค่ะแต่แต่เล่นมานี่ ซีเรียสใส่ใส่ต้นไม้แล้วเด้อค่ะนี่ พุ่นน่ะ <laughs> ฝนบ่ล่มบ่เงินละความสนุกของเพิ่น บ่มีผู้ใดห้ามพี่อ้นว่าขาเหียนขาเหียนได้ไปขาเหียนได้พี่อ้นนั่นล่ะ
ได้
<laughs> พี่ชายนี่แม่นเด้อค่ะ
ได้ขึ้นได้ขึ้นได้แล้วขึ้นได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซีเรียสแห้งพุ่น ข้าเล่นไว้ซีเรียสลูกตามใจชอบพุ่น ขั้นเขียวแห้งเด้อค่ะนี่ ระวังท้อให้ลงตกขี้ดินเมื่อใดถอดหลาเสียว มาไว้ใต้ข้างบึง ไปแล้วพุ่นไปแล้วพุ่น บ่กล้าเอาหน้าสู่ แตกแท้แตกแท้ ขี่หลังแล้ว ลูกบอลได้ขี่หลังแล้ว พุ่นพุ่น <laughs> บอลได้ขี่หลังเด้อค่ะนั่น ขอบคุณโครงการโคชอาณาจักรเด้อค่ะที่ให้ที่อยู่อาศัยน้องเลิศลักษณ์กับเมนิโคเด้อค่ะ ก็ขอบคุณคุณเสือคุณสิงห์ที่เปิดช่องให้น้องเลิศลักษณ์นำแน่เด้อจ้า ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์เด้อจ้า หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจของช่องน้องเลิศลักษณ์เด้อจ้า ก็ให้แม่แม่ เอฟ ซี พ่อพ่อ เอฟ ซี ก็ให้มีแต่คนลำลำรวยๆสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงกันสุผู้สุคนเด้อจ้า คิดสิ่งใดให้สมใจดังปรารถนาเด้อจ้า ฮักเลิศลักษณ์น้อยๆบ่ฮักหลายแต่ก็ฮักกำหนดน้ำแน่เด้อจ้า เก็บไว้นะอ้อมอกอ้อมใจของแม่แม่พ่อพ่อสุผู้สุคนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ